สไลเดอร์เลยครีมสไลเดอร์เลยเตือนก่อนเตือนก่อนอีกข้างอีกข้างอีกข้างเออเตืองเตืองเออไหนยังไงยังไงอุ้ยเตืองไงเตืองไงเตืองไงอาคารดอกดิกดิกดอกดิกดอกเตือง <laughs> คลายร้อนกันค่ะแม่แม่มาเล่นน้ำกับหนูค่ะเล่นโคลนกับหนูค่ะเด็กทูโทนโอ้โหเอ้ยหลบเลยหลบเลยหลบเลยน้องคีบอกเอออันเนี้ยอันนี้นี่จ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรื่องกันเรื่องกันเออไอ้อีกข้างหนึ่งสลับข้างเลยไอ้นี่ <laughs> เฮ้ยจะเอจะเอจะเอเด็กน้อยขี้เล่นนะดูเป็นช้างด่างแห่งบ้านนะคะเป็นการคลายอ่าคลายร้อนนะคะคลายร้อนของลูกสาวช้างตาหวานค่ะน้องครีมนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะกลิ้งเลยลูกอ่ะกลิ้งเลยกลิ้งเลย
โอ้แม่น้องคิดว่าจะล้างตัวเสร็จ
เออน้องครีมทาแป้งค่ะ
ทาแป้ง
อาจจะทาแป้งค่ะเตื้องเตื้องเตื้องทาแป้งค่ะ
ไม่เหนียวตัวจะได้ลื่น
ใช่ไหมจะได้ลื่นๆไม่เหนียวตัวเฮ้ยยังไงคะคนเก่งของแม่ไอ้คิมจ๋าคิมจ๋าเอ้ชอบนะคะเด็กน้อยชอบเด็กน้อยชอบนะเออโอ้โอ้โหโอ้โหแม่ลูกอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรอ่ะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ขานดุกดิกดุกดิกขานดุกดิกดุกดิกดุกดิก ขานดุกดิกขานดุกดิกโอ้โห ชอบใจใหญ่เลยค่ะลูกสาว จะเอ ให้รางวัลให้รางวัลเด็กดีก่อน ให้รางวัลเด็กดีก่อน อ่าสวยๆค่ะคนเก่งไหนรางวัลเด็กดียังไง เออน้องคีบอกว่าแม่แม่จ๋าหนูชอบมากเลยกล้วยนะคะอร่อยค่ะดูดูดูอ่ะไหนไหนยังไงคะคนเก่ง เออโอเคค่ะถอยไปนู่นถอยไปนู่น อาปาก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 สูงสูงงามนะคะน้องชอบมากเลยนะคะกล้วยแตงกวาฟักทองนะคะ ของโปรดน้องครีมเลยนะคะ เฮ้ย จ้าว่าไงคะ อร่อยไหมคะ อ่ะแม่คอนะแม่คอนะแม่คอนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ยอมนะแม่คอนะลูกแม่คอนะ โอ้โหไม่ยอมไม่ยอมแม่คอนะ แม่ใส่ปากแล้วมีการเอาลงข้างล่างอีกนะลูกสาว กลัวคนแย่งนะคะ ชอบมากเลยนะคะดู งำ งำ หนูชอบมากเลยค่ะ อ่ะหนูเล่นเหนื่อยแล้วกินหญ้าแล้วหนูก็จะกินกล้วยกินแตงกวาต่อค่ะแม่แม่อร่อยมากเลยนะคะชอบชอบนะนางบอกชอบชอบนะ ชอบชอบนะรอบต่อไปก็จะเป็นแตงกวาค่ะ อ่าเอาไหมลูกเอาไหมแตงกวาไหมคะ งอนอะไรกันอีกล่ะลูกมีการงอนแม่แก่นอีกนะคะ
เดี๋ยวปัดแป้งให้
เอาปัดแป้งให้พี่มัง เอาไหมแตงกวาไหมคะ รับไหม พี่มังเล่นอะไรหนูจะกินแตงกวากับแม่
แป้งให้
เอาละสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะสวยๆจ้าก่อน ไอ โอเคอ่ะอาปาก อาปากงาม อร่อยค่ะฝากคุณพ่อคุณแม่กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะ ครอบครัวของหนูมีเยอะเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวย